สวัสดีครับ ท่านใดที่มีปัญหาในเรื่องของเสียงภายนอกเข้าห้องโดยสารนะครับผมแนะนำติดยางกันเสียงเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าเปลี่ยนยางกันเสียงนั่นเองนะครับ ยางที่เราเปลี่ยนจะเป็นตัวยางที่ติดอยู่กับตัวบอดี้รถนะครับ สมัยก่อนเขาจะเรียกยางกระดูกงูนะครับผมเราจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับผม ยางที่เราเปลี่ยนเข้าไปมันจะยางนวมมันจะใหญ่กว่าของเดิมนะครับ มันก็จะทำให้ประตูของท่านปิดแน่นขึ้นนะครับ ผมก็จะช่วยลดเสียงภายนอกเข้าห้องโดยสารได้นะครับ ท่านใดที่อยู่แถวสมุทรปราการนะครับ ก็เข้ามาติดที่ร้านได้นะครับ ร้านตั้งอยู่ในตลาดศรีวารีพลาซ่านะครับ ซอยวัดศรีวารีน้อยนะครับ ถนนบางนาตราดกมสิบแปดนะครับ ตำบลบางฉลงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับผม